น้ำทั้งคู่
ลงน้ำคู่ไหมครับพี่อ่ะ นี่อ่ะ
ต่อเนื่องแล้วต่อเนื่องแล้ว
บังเองครับผม
ขากล้อง ขากล้อง หมึกน้อยของผม โอ้โห โอ้โหทริปนี้หาตัวยากเหลือเกินแต่ไซส์สวยอยู่ครับ ผมมันยิ่งขโมยหมึกอยู่เนี่ยมันเคาะ
จะตามมาอยู่เลยอ่ะ
เอาคันเบ็ดเคาะหัวอยู่เนี่ย
ยัง
สามสองตัวสองตัว
โอ้บานเลยนะเอาจับแล้ว
สองตัวไม่เหี้ยดูดิดูดิโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับผมวันนี้มาพัทยากันครับผม เพื่อนสมาชิกเหมือนเดิมครับโจบังบเรส
โย่
โย
โย่
เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปก่อนไหนกัน ลุยครับลุยเซียนสุดๆวันนี้
อัดอั้นตันใจมากๆอัดอั้น
อัดอั้นตันใจมากๆเดินตามขึ้นเรือไปเลยครับ
ทริปรันส่วนใหญ่
เย้
เรียบร้อย
วันนี้อะไรนะทริปรันส่วนใหญ่โอ้โห
ของมันไม่ค่อยดีที่ได้กันส่วนมากมันจะเป็น
เบอร์สาม
อ๋อมันกินเบอร์สามเหรอ
เบอร์สาม ลงไวหน่อย
พี่ไม่เป็นไรตกเลยผมตัวเล็กไม่ได้
โอ้โหเฮ้ยมีตัวตาม
มีตาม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 
มีตาม เก็บ
ต้องไม่กองขึ้นมา
ฮะเดี๋ยวมันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปจับของต้อมแล้ว
มันลงไปแล้วลงไปแล้ว
เอาละครับบังโดนไปแล้วหนึ่งตัว
มีกำลังใจ ไม่ใช่ทางถนัดสักเท่าไหร่
เออ
ส่วนมากข้างหลังไปของมันครับ
โอ้โห ก็กูบอกเลย
โอ้อยู่ ผมได้ยินนะพี่โจ
นี่ไงอยู่เลย
ยกคันปุ๊บผมจะมองไปคันเงี้ย ไม่ปุ๋ยอ่ะ ทำสีเลย
ตามอ่ะ สับกระบาลมาเลย สวยสวยสวยสับกระบาลมาเลยไงครับ แจ๋วอะไร สวยๆเลยอะไรนะเบสเพื่อน รอคันกระดกปุ๊บใส่เลย สับกระบาลโป้ง ครับตัวแรกมาแล้ว เบส
ดึบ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 หัวใจเลย
ดูดูดู
ต้องดอกก่อนแล้วอย่างเงี้ย
เออมันลอยไว้กลางน้ำใช่ไหม
ใช่ ไม่อยากหรอก
มันไม่ได้กินไอ้นี่
โอ้ย ดึบดึบ
เฮ้ยสายเดียวสายดีสายดี ดีอยู่ สายดีอยู่ฝ่ามืออยู่อันนี้คือมาตรฐานแล้ว อ๋อ
ได้เหรอ
นี่มาทิปลันอันนี้ทิปลัน .shop
<laughs> ยังไม่เจอใหญ่เลย
ยังไม่เจอใหญ่เท่าไหร่
ตอนนี้ตัวจมช้า
โอเชียนเคซี่ย้ำหน่อยตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหปะการังเหี้ยเบลเลอร์เลยเราก็นึกว่าหมึก
โอ้ยอย่างเฟิร์มเลย
ย้ำ
ดูย้ำหน่อยดูโอ้โหเราก็นึกว่าหมึก เบลเลอร์เลย <laughs> ตลกไอ้สัส
ตึงอะดู
ตึงนะ
เคซี่โอเชียน
เคซี่โอเชียนล่อปะการังกันเบลเลอร์เลย
ย้ำด้วยกลัวปลาการังหลุด
ย้ำด้วยกลัวปะการังหลุดไอ้สัส แต่พอเอาสวิงมาเลยจะช้อนปะการัง แหมแล้วก็เหมือนจริงๆเลยนะ
ดิ้นกันดิ้น
ดิ้นดิ้นดิ้น เดี๋ยวที่ตรวจสอบหมายก่อนดิ เดี๋ยวเพื่อนฝูงโดนตกลงตึกเล้ง ต้องสอนมันก่อนว่ามันตีมันกัดมาแล้วกูวัดปากแหก
ผมมันโดนแล้วพี่สอนมันหน่อย
มึงไม่สั่งสอนมันก่อนมันจะได้มายุ่งกับโย เราตามไปดินั่นแหละนั่นแหละเออโหเบลเลอร์เลย
ตีไปก่อนตีไปตรงนั้น
เบลเลอร์เลย
นี่นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เบลเลอร์เอาหลังโยหลังโย
หมุนกลับมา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 
วนกลับมาวนกลับมา
เร็ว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 ปล่อยปล่อยอย่าใกล้มันนะอย่าใกล้มันตกใจ
รอก่อนเบสรอก่อน เออ บอกแล้วอย่าตีใส่หัว
อย่าใกล้มัน
ให้วังเก็บไปโอเควังสนใจตัววังเลยเห็นเลย
แม่งใหญ่กว่าตัวนี้อีกอะ
โอ้ย
จูงก่อนทางจูงก่อนจูงก่อนนี้จูงก่อนนี้มี
จับแล้วมันก็วัด
จับไปแล้วไอ้เหี้ย
ปะมีปะ จูงก่อนนี้
โยนลงสาย3ตัวน่าจะถึงแล้วแหละ
เออใหญ่กว่าตัวนี้อีก ไม่
ใหญ่จังเลย
เอาไว้ตีใหม่ตีใหม่มันจะจับสีเบสแหละมันแค้นอยู่โอ้โหนี่แต่คน สุดยอด
ตัวนั้นไม่เอามันบอกไม่
นี่แหละ จริงๆ มีขา อะไรวะเบส
เอ้า
เนี่ยเบสปลดให้อยู่ หมึกจับซะงั้น
แสดงว่าหลุมนี่แหละมีตัว
นะครับ ผมนี่แหละมีตัวนี้มันกินมีขาเว้ย สีแปลกๆเนี่ยไงยังไงมีขาสีแปลกๆ
แล้วรอซื้ออีกแล้วต้องรอซื้ออีกแล้วมีขา
แจ๋วครับผม เห็นบอกล่อซื้ออีกแล้ว
แล้วมีขาทั้งเรือ
ไม่ต้องทำอะไรด้วยจอดไว้เฉยๆเนี่ยก็ตีไว้อย่างเงี้ย วางไว้เฉย
เวสตีพันหน่อยสิ
ไปก่อน ครับแต่ดูจะโดนไหมบางจะวัดฟับไหม เอาครับ
บังด้วยไม่รู้มีตัวตามหรือเปล่าก็ไม่รู้
นั่นขาด
อันนี้มึกหนี
ผิด step อันนี้ผิด step
โอ้ยเบสโดนสายตึง
โอ้ยตัวแล้วเนี่ยโอ้มันเข้ารอบ
มันเข้ารอบ มา โอ้ยโอ้ย มาแล้วโดนไหมบาง
โดน ตก
โดนตกอ่ะพ่นน้ำใสใช่ไหมตามสเต็ป
อยู่ข้างล่างแล้วมันขึ้นมาหา
สวยๆ ใหญ่เลยครับตัวนี้ ใสสวยอยู่ ลั่น โอ้โหใช้สวยด้วย ใช้สวยด้วย หงายมาเลยอ่ะ เฮ้ยหลุดเฮ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งหลุดจากชบาดีเกือบหลุด
นี่ จะลุดอ๋อเก็บหัวอยู่
ฝังกระบาลอยู่ รีดยังรีดไว้ยัง
อ้าวไม่ได้สิ เฮ้ย ที่หาตัวยาก
โอ้โห คลิปนี้หาตัวยากเหลือเกินแต่ไซส์สวยอยู่ครับ เย้
เย้
โดนแล้ว
เอา
เก็บ นี่
มาแล้วพี่
อย่ามาเล่นกับกูแอมไว้ไอ้น้องโนขึ้นจากน้ำเสร็จกูดิกูก็ส่งไง โอ้โห นี่ครับลั่นแล้วลั่นแล้ว
ร่อนแล้ว
ลั่นแล้ว
ตัวเห็นมันร่อนมาอยู่
วัดก่อนไม่รอแล้วนะ
ไม่รอแล้วจ้า ไม่รอแล้วจ้า
วัดก่อนไม่รอแล้วนะ
รีบจั่วชั่วโมงนี้
โอเค น้ำทั้งคู่
ลงน้ำคู่ไหมอ่ะพี่อ่ะ
นี่ ต่อเนื่องแล้วต่อเนื่องแล้ว
ไม่รู้เพื่อนมัน
รอ
บังเอง
บังเองส่งกล้องนู้นเลยนี่กล้องนู้นเลยเปิดอยู่
บังเองครับผม
ขากล้อง ขากล้อง อุ้ยต้องกระโดดใจด้วยเอาแล้วนะครับ step คือก
ก็ตีติดตลิ่งแล้วก็ออกมา
อปีดออกมา กอปีดออกมาแล้วปล่อยจม
ปล่อยจมตรงช่วงหมดกองอ่ะ
โอ้สุดยอด สีอะไรเนี่ยสีอะไรเนี่ยโรนเออโหยสีแหลก
Limited
limited นะครับ ตอนนี้หมดเริ่มจะโอ้เบสซัดอีกแล้วเบสกลับอีกแล้ว
นี่หัวเรือละ
ทีนี้หัวเรือไปแล้วตอนนี้ท้ายเรือแล้ว
จับแขนคอไหม
ถ้ามึงไหนโอ้ย
จับแล้วเทลงทีลงในน้ำดิ เด็กทำอันตรายมาก
เดี๋ยวปิด โอ้ย
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้ว บางกอ
ดี โดนนะครับ โหใหญ่ใหญ่ใหญ่ หมึกหอม
หอมจ้าไม่มีคู่จ้า
หอมเจียวเลยอ่ะ
มีจุด ใครโดนสายฉันจ้า
โอ้ว้าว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 โอ้โห โอ้โห
เขารออยู่เขารออยู่คอยแบบเงียบๆนะ
หาออกก่อนหาออกก่อน หันออกเฮ้ยหมุนหมุนหมุนเข้ามาแบบเงียบเงียบแหม
เห็นว่าถอยไปเลยก็เลย
อ้าว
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 อ้าวยังไงบัง
อ้าว
เรียกหมึกมาให้บังแท้ๆเป็นไงนุช
นี่ไง
เป็นไงนุชดีป่ะนุชเรียกหมึก
ไอ้นี่น่าจะกระดองว่ะพี่
ไอ้สามย้ำไปเยอะๆย้ำไปเยอะ
ไม่เถียงไม่เฮียอะไรเลย
ๆเออย้ำอีกทีย้ำอีกที
ดื้อขึ้นมาเลย เฮ้ยใช่แล้ว
ใช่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 อีกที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 เออไอ้รถเอาสายออกไปก่อน ขอสวิงครับขอสวิงหลุดเหรอหลุดปล่อยไปหลุดปล่อยไปย้ำไม่อยู่ย้ำไม่อยู่
ลุด กระดอง ไปแล้วจับโยนแล้วถอยแล้ว
ไม่เอ้ยไม่เอา
เอ้ย
นุชเรียกหมึกดีจริงเว้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหไม่ส่งเสียงเลยท่านพี่ขอโทษ
เออตรงนั้นแหละ ผมมันยิ่งขโมยหมึกอยู่เนี่ยมันเคาะ
จะตามมาอยู่เลยอ่ะ
เอาคันเบ็ดเคาะหัวอยู่เนี่ย
ยัง
สามสองตัวสองตัว
โอ้บานเลยนะเอ้าจับแล้วนู่นฝูงหน้าอีกโอ้
สองตัวไม่เหี้ยมดูดิมึงดูดิโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ดูดิ
เรียบร้อย
หมึกน้อยของผมมาแล้วน่ารักจุ๋มจิ๋มตามสูตร เกือบไม่ได้พูดแล้ววันนี้ <laughs> ที่เกาะไผ่ครับผม เย้ กลับบ้านไป นี่ต่อไปมันไซโลแน่เพราะมันจะเคี่ยวขึ้น
ครับโย
ซูมหน่อยซูมหน่อยซูมหน่อย
ตะแนว
ปล่อยไปปล่อยไปตามคอนเซ็ปต์นั่นปล่อยไปปล่อยตุ้มลงน้ำไปแล้ว
แกล้งเด็ก โย่
ย้ายหมายครับ แล้วก็นี่ครับดูคำลนตีหมึกก่อนเรามาดูคำลนตีหมึกของคางโอ้โห ต้องตีโค
มันไม่ได้
มึงก็ไม่ได้ตลอดแต่เบ็ดอย่างเดียวกูเลยเนี่ย
โดนแล้ว
นี่ไงมันไม่เชื่อ ช้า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 ก่อนช้าช้ามาเรื่อยๆก่อน ติดแล้ว บางเลงที่ก้อนหินแล้วทิ้งจมอ่ะ
วางเล งก้อนดำเลย
ไม่ก้อนขาวก้อนขาวดิ
ก้อนในเหรอ
ก้อนในก้อนในก้อนใน
เออ ก้อนขาวนั่นแล้วดึงออกมาทิ้งจม ไปหาไต่เลยครับ
แม่นด้วย
โอ้โห เพื่อนรถ ไอ้
ขอหมวกหน่อยดิ
ฮะ
ขอหมวกหน่อยดิ
<laughs> ต้องขอหมวกกูก่อนใช่ไหมมึงถึงแดก
ขอหัวมันหน่อย
เอา
ก้มนิดนึงนะบังก้มนะ
โอ้น้ำที่เต็มนะช่องนี้สุด
เนี่ยมันไหลออกมาพอดีเลยนะตามมาบ๊อบ นี่ไง อย่า
ยาวเลย มีไข่เลี้ยงอยู่ เอ้า
โดน
โดนไอ้สัตว์ไอ้เล้งอย่ามายุ่งของกูนะ
ปรับเหลือครึ่งนึง
บางทิ้งลงดำๆอ่ะถึงพื้นเลย มาแล้วครับ
ต้อมข้ามไป
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลอกเดี๋ยวขาด เล็งที่ก้อนหินดึงออกมาปล่อยจมแล้วก็ทิ้งให้ถึงพื้นเลยนะ
นั่นแหละตรงมึงเลยต้อมเลยไปนิดนึง
ไม่รู้กู เขาบอกแล้วกูไม่วัดนี่
อยู่ในนี้
นี่ ได้ดีอยู่ตรง
น้องอยู่ไหนอะมองไม่เห็น
หินก้อนนี้หินก้อนนี้หินก้อนนี้
โทษนะโทษนะ
หินก้อนนี้
โอ้โหเชี่ย
มึงน้องของผม
โย่
ผมคอนเซ็ปต์นะครับ
คอนเซ็ปต์
มึงน้อยของผ
โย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 
ม
โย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 
ตรงคอนเซ็ปต์แล้ว น่าจะมีเรื่อยๆพี่
นี่ไงก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ ก้อนนี้
อย่าตี
ก้อนนี้ ก้อนนี้
โดนอีกแล้ว
มึงน้อยของผม ครับผม ครับ อ่ะเคาะก่อนเลยเคาะเลยไม่ได้หมาน
อ่ะขออีกทีดิ
กาด ชีส หมึกรอบแรกครับหมึกรอบแรก โอ้โหรอบแรกดูไซส์เลย เลย ตีเบ็ดนะ กลับแล้ว ใหญ่นะ
ต้องยกให้เขาคนเดียวเลยวันเนี้ย
เออ
คนเดียวเลย
คนเดียวเลย <laughs> ครับผมก็จบไปอีกหนึ่งทริปแก้เสี้ยนครับผมหมึกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะยังไม่ใช่ฤดูกาลของเขา วิธีตกก็จะเป็น tip run ครับน้ำวันนี้เจอน้ำเสีย พอยากกันหน่อยนะครับแต่ก็ cast ข้างเกาะแล้วก็ tip run กันได้บ้างพอได้แก้เสี้ยนครับหมึกที่ได้ก็ประมาณ1ถุงถุงหนึ่งก็ประมาณ 4-5 โลครับเดี๋ยวไปลองชั่งที่บ้านกันอีกทีครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ กับทริปไตรผล ครับผม คอยตามไว้ครับพวกเราจะไปไหน ขอบคุณครับฝากกด Subscribe ด้วยครับผม
จะได้บอกว่าสวัสดีครับเราเลิกกันแล้ว
อ๋อไม่พูดก่อน ใช่ไหมนี่อ๋อ
สวัสดีครับวันนี้จบทริปแล้วครับ
นี่พระเอกหลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ แต่เหนื่อยวันนี้ก็ยอมรับว่า
อะไรอ่ะ
โอ้ โห ขอเพิ่งเห็นเดี๋ยวจะยอมรับว่าวันนี้เหนื่อยครับ แต่ว่า
เห็นยังไส้แตกเลย
แก้เสี้ยนกัน น้ำเสียด้วยแต่ก็ยังพอเจอกันได้ครับ
แต่ยังเอาตัวรอด
ครับผมไม่พ้นคนนี้ครับ
คนนี้ขาประจำเลยครับ
เขาจำ
สุดยอด
ขาประจำเลยครับท่านพี่ผม
ถ้าเขาไม่มานี่
ต้องยกให้เขาเลยถ้าไม่มานี่ไม่มีเสียงเสียหาย
ไม่วุ่นวายเลย
จริงเหรอครับ
หมึกก็แย่งเบ็ดเก้าทิ้งน้ำ
สุดยอดนะ
ทำไม น้ำเป็นคนนี้ครับ
บอกไม่ได้มันเป็นเกิดมาก็เป็นอย่างนี้เลย
มันเป็นที่หัวเข่า
เป็นที่ผมนี่แหละ
ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับผม